สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกาสวยๆนะครับที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับเอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันที่สำคัญนะต้องบอกเลยว่าราคาไม่แพงครับนี่คือนาฬิกาที่ผมได้พูดถึงในวันนี้เจ้า Citizen Promaster Fugu Limited Edition นะครับตัวนี้บอกเลยนะว่าเป็น Asia Limited Edition ที่ขายในประเทศไทยเพียงแค่ 999 เรือนเท่านั้น จากทั้งหมด 1,989 เรือนนี่คือความพิเศษของนาฬิกาในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นขอถามเพื่อนๆเลยว่า ปกติแล้วนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเลือกนาฬิกาเนี่ยจากอะไรครับจากยี่ห้อจากความสวยงามจากราคาหรือจากการถูกใจ ผมแหละเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบนาฬิกาเนี่ยที่เลือกนาฬิกาจากความถูกใจครับอย่างเรือนนี้ถ้าถามว่าอะไรที่ถูกใจที่สุดนะ ผมคงถูกใจในส่วนของวัสดุแล้วก็การออกแบบ แล้วก็ที่สำคัญครับอย่างที่บอกครับว่าราคาช่องนาฬิกา One Piece Watch นะครับจะเป็นช่องที่ชอบแนะนำนาฬิการาคาไม่แพงแล้วก็คุ้มค่านี่คือคอนเซปต์ของร้านผมเลยนะครับเอาละเพื่อนๆเรามารู้จักกับนาฬิการุ่นนี้แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูนาฬิการุ่นนี้นะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะอวดมากๆคือนาฬิกาแบรนด์ Citizen เนี่ยเขามักที่จะออกแบบ packaging ให้ไม่เหมือนใครแล้วก็ดูแบบดูเวอร์วังอลังการมากมาดู packaging กันก่อนนี่คือ packaging ของเขาครับเป็นอะไรที่ผมอยากจะ present มากเลยนะนี่ บินมาเป็นยานรบเลยนะครับนี่ครับนี่คือในส่วนของ packaging ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นลักษณะของถังดำน้ำ ตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยผมก็พยายามจะบิดจะหมุนนะปรากฏว่ามันบิดไม่ได้มันเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็เป็นถังแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นถังแบบนี้เลยนาฬิกาก็จะถูกใส่ด้านล่างตรงนี้ นะครับเปิดมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนาฬิกาถูกใส่ด้านใน นี่ครับแล้วเพื่อนๆรู้ไหมทำไมจะต้องเป็นแบบเป็นถังดำน้ำหลายๆคนอาจจะสงสัยพี่แล้วทำไมต้องเป็นถังดำน้ำคือกล่องเนี่ยนะครับได้รับการดีไซน์ให้เป็นถังออกซิเจนเพื่อจะบอกว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำของมืออาชีพนั่นเองครับนี่ Citizen คิดมาดีนะผมว่าโหแบบเขาลงทุนน่ะเขาลงทุนน่ะเขาลงทุนมากๆนะครับ ต้องบอกเลยนาฬิกาตัวนี้ราคาหมื่นต้นๆเองแต่กล่องเนี่ยเวอร์วังอลังการมากคราวนี้มาดูที่นาฬิกากันดีกว่ามาดูพระเอกของเราในวันนี้ครับแล้วก็มาดูแบบใกล้ๆด้วย เอาละมาดูแบบใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่คือนาฬิกาของเราในวันนี้นะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับสำหรับ นาฬิกาเรือนนี้ได้รับการออกแบบในสไตล์วินเทจวินเทจคือ ได้รับการออกแบบเนี่ยเหมือนกับนาฬิกา Promaster รุ่นแรกๆเลยนะครับก็คือรุ่น NY004 นะครับ0004 นะครับที่ออกมาตั้งแต่ประมาณปี 1989 ดังนั้นสังเกตเลขนะครับว่าออกมาตั้งแต่ประมาณปี 1989 ดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เลยทำออกมาเพียงแค่ 1,989 เรือนเท่านั้นเองนะครับนอกจากการออกแบบที่เหมือนกันแล้วนะในส่วนของตัวเครื่องให้ดูเลขเครื่อง เลขเครื่องเขานะครับจะเป็น Caliber 8203 เครื่องเองนะครับก็หันกลับไปใช้เครื่องแบบเดิมคือเครื่องแบบ 8203 เพื่อจะระลึกแล้วก็เป็นที่ระลึกต้องบอกเป็นที่ระลึกของรุ่น Promaster รุ่นแรกนะครับผมก็ไปหามาอีกว่าเครื่อง 8203 นี่มันดียังไงนะครับปรากฏว่าไอ้เครื่อง Caliber 8203 ระบบ automatic เนี่ย มันจะเป็นเครื่องที่ทนทานดูแลง่ายแล้วก็ซ่อมบำรุงง่ายนั่นเองนะครับแล้วเครื่องนี้ใช้มาตั้งแต่ประมาณปี 1977 เลย คือมีประวัติที่ยาวนานมากๆนะครับ เรียกได้ว่า Citizen เองก็มั่นใจกับตัวเครื่องนี้มากๆเลยนะครับ เครื่องนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างล่ะ คือสามารถสำรองพลังงานได้มากกว่า 40 ชั่วโมง แล้วก็สามารถที่จะขึ้นลานได้นะครับ นี่เวลาขึ้นลานก็เพียงแค่ดึงเม็ดมะยมออกมานะครับ แล้วก็ขึ้นลาน เรียกได้ว่าทำได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับ พูดถึงเม็ดมะยมนิดนึง จุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้นะครับ คือเม็ดมะยม เม็ดมะยมนะครับจะอยู่ทางซ้ายแทนที่จะอยู่ทางขวา ปกติแล้วถ้าเป็นนาฬิกาทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่จุดนี้ ถ้าเป็นนาฬิกาทั่วไปนะ แต่นาฬิการุ่นนี้เม็ดมะยมจะอยู่ทางซ้ายตรงนี้นะครับ ข้อดีของการที่เม็ดมะยมมาทางอยู่ทางซ้ายคืออะไรรู้ไหมผมใส่ให้ดูเลย ขอใส่ให้ดูเลย อยากให้เห็นข้อดีของเขาจริงๆครับ และเป็นข้อดีที่ผมค่อนข้างชอบ นี่ครับ คือเวลาที่นักดำน้ำอยู่ในทะเลเนี่ยนะครับ หรือดำน้ำอยู่เนี่ย การที่พับข้อมือแบบนี้นะครับเข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีหลายครั้ง และทุกๆ ครั้งเนี่ยมันอาจจะกระแทกไปถึงเม็ดมะยม และเม็ดมะยมอาจจะกระแทกไปที่ในส่วนของเครื่องได้นะครับ อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้ แต่รุ่นนี้นะครับย้ายเม็ดมะยมมาทางซ้ายมือตรงนี้ทำให้การเคลื่อนไหวหรือสรีระต่างๆ ในการใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ เหมือนผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกาโลหะสายโลหะสายเหล็กเนี่ย แล้วบางรุ่นมันจะมีเม็ดมะยมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับอยู่ทางขวา เวลาผมทำงานโต๊ะคอมนะบอกตรงๆเลยสารภาพเลย เม็ดมะยมบางรุ่นคมด้วยไอ้ตรงขอบๆด้านข้างนี่มันคมด้วยนะ เวลานั่งทำงานบางทีเรา ต้องพับแบบนี้ครับ มันกลายเป็นเม็ดมะยมเนี่ยไปจิกเอาเนื้อ แล้วมันกลายเป็นว่าเนื้อผมเนี่ยเป็นรอยแดง ผมรู้สึกว่ามันก็น่าหงุดหงิดอะผมเพิ่งมาเจอเองว่า Citizen เนี่ยเขาจะมีเม็ดมะยมทางซ้ายมือแบบนี้นะครับ เห็นไหมเวลาใช้งานก็ใช้งานได้ง่ายง่ายมากเลยนะครับ และป้องกันการกระแทกด้วย นี่คือจุดเด่นในเรื่องของเม็ดมะยมของเขา ผมว่า Citizen เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เขาเอาใจใส่ในการออกแบบนะ ผมชอบ ผมรู้สึกว่าเหมือนเวลาที่เราไปกินข้าวให้เพื่อนๆนึกภาพเวลาไปกินอาหารนะครับ แล้วเชฟเอาใจใส่กับเรา แล้วก็ทำอาหารออกมาแบบพิถีพิถันนะมันจะทำให้อาหารตัวนั้นนะอร่อยมากขึ้น เหมือน Citizen เลย ผมคิดว่ามันเหมือนกันเลยนะครับ เอาล่ะเอาเมื่อกี้ให้ดูรหัสไปนะ ดูรหัสอีกรอบหนึ่ง รหัสรุ่นตัวนี้นะครับรหัสรุ่นคือ NY0099-81X นะครับ นี่คือชื่อรหัสรุ่นของเขานะครับ เอาล่ะ มาดูความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้กันดีกว่านะครับ ความสวยงามแรกที่อยากจะให้ดูนะคือในส่วนนี้เลย ขอบข้าง นี่ครับ เนื่องจากรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Fugu หรือ Fugu นะครับ ซึ่งแปลว่าปลาปลากระเป้า ขอบด้านข้างตรงนี้นะครับ ในส่วนของขอบหมุนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ รอยหยักที่เป็นหนามแหลมแบบนี้ แล้วก็เรียบแบบนี้นะครับ จะสลับกันไป ตรงนี้แหละ ส่วนนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลาปักเป้านั่นเองนะครับ นี่ด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเวลาที่หมุนเนี่ยบอกเลยว่าหมุนแล้วเสียงมันเพราะมาก และหมุนได้ smooth มากๆเลย ขอหมุนให้เพื่อนๆดู นี่ครับ หมุนแล้ว smooth มากๆเลยนะ แล้วหมุนได้ด้านเดียวด้วย เห็นไหมฮะ ไม่สามารถหมุนกลับได้นะครับ เป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกา คือนาฬิกาตัวนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำ การหมุนทวนตรงนี้นะครับ เอาไว้ดูเวลาในถังออกซิเจน นี่ครับ หมุนได้ เสียงเพราะ แล้วก็ smooth มาก เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับ แล้วพอได้ยินว่าพอได้อ่านเรื่องราวว่าด้านข้างเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลาปลาเป้าอีกเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันออกแบบมีความหมายเว้ยผมชอบตรงนี้ผมชอบเลยนะครับ เอาละมาดูที่หน้าปัดของนาฬิกากันบ้าง หน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้ ผมคิดว่ามันสวยนะ ผมบอกเพื่อนๆผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่ามันสวย สวยยังไง ในส่วนของด้านในเนี่ยนะครับ มันจะเป็นพื้นหลังสีเขียว สีเขียวเนี่ยสื่อถึงความเจริญงอกงามนะครับ และนาฬิกาเชื่อไหมอะไรที่เป็นนาฬิกาสีเขียวแบบนี้มักจะขายดีแล้วก็หายาก ทุกๆเรือนทุกๆรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆ แบบนี้เลยครับ และการใช้สีเขียวของเขานะครับ จะตัดกับสีขาวของ marker สีขาวของ marker นะครับ แล้วตัดกับในส่วนของเข็มที่มีพรายน้ำแล้วก็มีในส่วนของสีทองให้เพื่อนๆดูสีทอง นี่แหละจุดที่ผมชอบ ขอบเข็มต่างๆนะครับ มันจะเป็นสีทองทั้งหมด มันทำให้เราดูเวลาได้ง่ายมากๆ แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับหน้าปัดนาฬิกา เห็นไหมครับ ทั้งดูง่าย แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับหน้าปัดนาฬิกา นี่คือในตอนกลางวันนะ เราจะเห็นเข็มทุกอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ และถ้าเป็นตอนกลางคืน มันจะมีระบบลูมิไบต์นะครับ หรือระบบส่องพรายน้ำส่องสว่าง มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ผมว่ามันส่องสว่างดูเวลาได้ง่ายทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับ สวยมาก เอาละกลับมาดูที่นาฬิกากันต่อ สังเกตที่เข็มวินาทีจะมีสีแดงเห็นไหมฮะ ปลายก็จะเป็นสีแดง นี่ มันทำให้ดูเวลาได้ง่ายทั้งหมด องค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันดูเวลาได้ง่ายง่ายง่ายมากๆนะครับ ขอบข้างนะครับจะเป็นขอบฟิล์มสีเขียว นี่ เอาละมาดูที่ตัวเรือน ให้เพื่อนๆสังเกตที่ตัวเรือน เนื้อตัวเรือนเนี่ยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ย จะสังเกตว่ามันมีความคม ความชัด แล้วก็ความแข็งแรง ให้เพื่อนดูมันดูแข็งแรงมาก ผมทำคลิปนี้นะครับ ปกติแล้วทำคลิปเนี่ย ผมจะทำคลิปครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 20 รอบ คือต้องซ้อม ต้องซ้อมนะครับ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ผมสังเกตได้คืออะไรรู้ไหม คือตัวเรือนเนี่ยนะครับ ผมจับมาเป็นเกือบ100 รอบแล้ว แต่ตัวเรือนเนี่ยไม่มีรอยนิ้วมือใดๆเลย แล้วก็ให้สีที่สวยงามสดใสมากๆ นี่ เป็นอะไรที่ผมรู้สึกผมชอบนะ ผมชอบมาก นี่ครับ ให้ดูลักษณะของสายตัวเรือน คือไม่มีรอยนิ้วมือใดๆเลยอะ นี่ครับ สวยมาก นี่คือความประทับใจของผมเลยนะ สวยมากๆเลยด้านข้าง เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่ะ คราวนี้มาดูอีกจุดหนึ่ง คราวนี้ดูตัวเรือนไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูคือในส่วนของเม็ดมะยม เม็ดมะยมเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเนื้องานเม็ดมะยม เม็ดมะยมเนี่ยจะเป็นเม็ดมะยมที่มีขนาดใหญ่ เป็นระบบหมุนเกลียวนะครับ และเม็ดมะยมเนี่ยจะมีการทำลายเอาไว้นะฮะ ตรงนี้ การทำลายตรงนี้ก็คือ เอาไว้สำหรับคนที่เป็นนักดำน้ำนะครับ ใส่ถุงมือ จะสามารถที่จะปลดได้ง่าย หมุนได้ง่ายนะครับ แล้วงานมันก็ค่อนข้างที่จะมีความละเอียด เห็นไหมฮะ ขอซูมไปใกล้ๆเลย อยากซูมแบบใกล้ๆเพื่อนๆได้ชมเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมมีความละเอียด มีความประณีต แล้วก็ ไม่มีตำหนิใดๆอ่ะ ผมว่าทำออกมาดีครับ สวยมาก และ ปลายของเม็ดมะยมเองนะครับ จะมีเครื่องหมายของ Promaster อยู่ นี่ครับ และจุดหนึ่งที่ผมชอบนะอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะคือผมเนี่ยต้องบอกว่า ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนเพลงอนิเมะหรือ หนังนะครับหนังบางประเภทที่เป็นหนังญี่ปุ่นเนี่ยก็ยิ่งชอบมากนะครับเรือนนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จะเป็นนาฬิกาที่ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นครับเอาละมาดูกันว่าตรงไหนนะฮะขอเลื่อนเข็มนิดนึงพอดีเข็มมันบังเม็ดมะยมนี้จะเป็นเม็ดมะยมเหมือนขันเกลียวนะครับจะต้องหมุนออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมา เดี๋ยวขอหมุนในส่วนของเข็มยาวเข็มสั้นก่อน สิ่งที่ผมจะให้ดูคือตรงนี้ฮะคือวันที่ ชัดเจนแล้วนะครับ เห็นนะ วันที่ของรุ่นนี้นะครับมันจะเป็นวันที่ในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมหมุนนิดนึง เดี๋ยวนะฮะ เม็ดมะยมอยู่ทางซ้ายนะแต่ผมกลับรู้สึกว่าไม่ได้ถนัดนะฮะผมรู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้ปกตินะครับตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ถนัดแต่มันก็ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ขึ้นล้านละดึงขึ้นอีกจังหวะหนึ่ง โอเคนี่ครับวันที่เนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนี่ครับกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นของแท้ นะฮะฟังเสียงครับ ผมอ่านออกด้วยนะเมื่อก่อนผมเป็นนักกีฬาคาราเต้ทีมชาตินะครับก็จะใช้ภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อย ในอย่างเนี้ยนะครับ วันจันทร์อ่านว่าอิชินะฮะอิชิคือ1นิคือ2ซันคือ3นะครับ ตรงวันพฤหัสหรือเลข4นะครับคือยง เลข5คือโกะนะครับหรือโกะนั่นเองนะครับ6คือโลกุ นี่คือภาษาญี่ปุ่นในนาฬิกาเลยนี่คือมันได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเต็มๆอ่ะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างอินกับตรงนี้มากๆนะครับเอาล่ะขอกดกลับไปดีกว่านะครับกดเข้าไป กดเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนเกลียวล็อก หมุนเกลียวล็อกแบบนี้นะฮะ นี่ครับโอเค ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมหมุนอีกด้านดีกว่า นี่ฮะหรือหมุนอย่างนี้ก็ได้ง่ายดีนะฮะ ครับก็ล็อกเรียบร้อย นี่ พอดีมองผ่านกล้องแล้วมันจับค่อนข้างยากนะครับ ให้ดูนี่ครับเป็นมะยมของเขาเป็นไง สวยงามมากเลยเนาะ เอาละคราวนี้มาดูส่วนอื่นกันนะครับอ๋อต้องเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึง คือตอนที่ผมไปศึกษานาฬิกาตัวนี้เจ้า Fugu ตัวนี้นะครับคือนาฬิกา Fugu ตัวนี้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะเมื่อประมาณปี 2019 นะครับ นาฬิกาตัวนี้รายได้ที่จากการขายนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะครับเขาเอาไปรักษาเต่าตะหนุตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Fugu เหมือนกันเต่าตัวนี้โดนอวนผีลากนะครับอวนผีคืออวนที่แบบเป็นขยะทะเลอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าไปลากแล้วไปโดนขาเขาปรากฏว่าขาเขาขาดข้างหนึ่ง แล้วทางบริษัทสีทองพาณิชย์เนี่ยก็เลยจัดตั้งโครงการขึ้นมาว่าใครที่ซื้อนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จะมอบรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเต่าทะเลตัวนี้ด้วย คือผมมองว่าเฮ้ยนาฬิกาสวยนาฬิกาเขาดีอยู่แล้วแหละ แต่เขามีกิจกรรมแบบนี้อีก ผมรู้สึกว่าผมยิ่งอินกับการทำงานแบบนี้ผมชอบการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการช่วยโลกเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆนะครับสำหรับนาฬิกา Citizen ผมชอบเลยนะครับเอาละเล่าให้ฟังเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูในส่วนนาฬิกากันบ้างนี่ครับสาย นะครับสายทั้งหมดด้านหลัง คือสังเกตงานนะงานเขาจะละเอียดมากนะครับฝาหลัง นี่ครับ Fugu เจ้าปลาปักกระเป้าของเราเองนี่ครับ ผมว่าน่ารักดีนะ ข้างหลังจะเขียนเลยว่า Japan Move นะครับคือเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น นี่ครับนี่คือฝาหลังฝาหลังแบบนี้นะครับเป็นฝาหลังแบบขันนะครับแบบขันเกลียวเลย สามารถกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรด้วยกัน คราวนี้มาดูที่นาฬิกากันดีกว่านะครับด้านหน้าต่อกลับมาด้านหน้าต่อ นี่ครับเอาละมาดูขนาดแล้วก็น้ำหนักกันบ้างนะครับว่าเรือนนี้มีขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ ขนาดนะครับวัดจากทางซ้ายไปทางขวานาฬิกาเรือนนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 42 มิลเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ 42 มิลนะผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ความลึกของกรอบครับจะอยู่ที่ประมาณ 12.6 มิลเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าไม่หนาแล้วก็ไม่บางนะครับขนาดกลางๆ น้ำหนักนาฬิกาตัวนี้นะครับมาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ 185 กรัม เรียกได้ว่ากำลังแน่นข้อมือกำลังพอดีข้อมือเลยทีเดียวนะครับราคาปัจจุบันนี้นะครับ Fugu ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ราคาเต็มนะจะอยู่ที่ประมาณ 15,900 บาท แต่ราคาลดแล้วจะอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับจนถึง 13,000 บาท แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับราคาขนาดนี้นะครับหมื่นนิดๆผมถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาดีมากๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอใส่เรือนนาฬิกาเรือนนี้นะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่ใส่บนข้อมือแล้วเนี่ยมันได้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนครับเวลาใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย ผมชอบนะผมชอบนาฬิกาสีเขียวผมว่ามันสวยเลยแหละแล้วเพื่อนๆดูเนื้องานเนื้องานเป็นเนื้องานที่ละเอียดมากๆนี่ครับ โอเค วันนี้นะครับขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ